ต้นข้าว แกจะไปไหน กลับมานี่เดี๋ยวนี้เจ้าเด็กไร้ประโยชน์
เฮ้ยเป็นไรอ่ะเข้ามาก่อนดิ เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เราไม่ไร้ประโยชน์หรอ เรามันไม่น่าเกิดมาหรอ
โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
พอดีเรากำลังทบทวนฟิสิกส์อยู่อะเราอยากเป็นนักวิศวกรที่เก่งๆ
งั้นเราขอนั่งข้างๆแกตอนแกอ่านหนังสือนะ
เอ้าเข้ามาก่อนสิ นี่แกทะเลาะกับพี่มาอีกแล้วเหรอ
แกจะไปไหนก็ไป ต่อจากนี้พวกเราสองพี่น้องตัดขาดกัน
ต้นข้าว แกยอมยอมพี่แกบ้างได้ปะ ทะเลาะอะไรกันนักกันหนาวะ
ไม่ว่าแกหรือพี่อ่ะ ก็เหมือนกันหมดอ่ะ ไม่มีใครเข้าใจเราเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ฟังเราก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่คือเราไม่คือฟังเราก่อนได้ไหมอ่ะ ต้นข้าวเราขอโทษนะ